หน้าที่ของเธอ คือการผัดให้เนื้อวากิว A5 กลายเป็นอาหารที่นุ่ม จนไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยว
ได้ครับเชฟแต่ว่าขอให้เช้ากว่านี้หน่อยนะมันมืดอันตราย โอเคครับและนี่ก็เช้าเรียบร้อยแล้วไปเชฟพอให้เราไปหาเนื้อวากิว A5 ครับ ไปหาแป๊บเดี๋ยวมานะเชฟ เนื้อวากิว A5 โอ้นั่นไงเชฟผมเห็นแล้ว เนื้อวากิว A5 น่าจะใช่ มา โหแล้ว เอาวันนี้ก็แล้วกัน อันนี้ ขอเนื้อวากิว A5 หน่อย อย่าหนีอย่าหนี เอาล่ะ หยิบมีดขึ้นมา
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการหั่นที่บางพอดี และการใช้ไฟของเธอ ให้เนื้อสุกพอสะดุ้งเพื่อรักษาความชุ่มฉ่ำไว้ ไม่ให้สุกจนเกินไป
โอเคได้เลยเชฟ เอาเชฟ โดนตีแตก <laughs> ไอ้ อย่ายุ่งกับเชฟอย่ายุ่ง ลุกขึ้นมาก่อนเชฟ เอามันยังไม่ตาย เชฟโดนถีบหน้าเมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ ยังไม่ว่าง โอ้ย โอ้ย พอแล้ว พอแล้วโว้ย นี่ เชฟมานี่ก่อนเอาเชฟ ไปซะละ คือเชฟครับ เนื้อวากิวผมหายไปแล้ว เอาเนื้อไอ้นี่แทนได้ไหมครับไอ้นี่น่าจะ A6 เลยไม่ใช่ A5 ได้ใช่ไหมเชฟ โอเคเชฟบอกว่าได้ ยังไงต่อนะเชฟสอนผมที
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการหั่นที่บางพอดี หนาไป
หนาไปเหรอ เล็กๆหน่อยอ่ะอย่างนี้ ไม่โดนโทษโทษโทษ อ่ะ
ยังหนาไป
ผมว่ามันไม่ถนัดอะเชฟเอาวันนี้ดีกว่า นะ
อย่าเลื่อย
ทำไมอ่ะ
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
โอ้ โทษโทษไม่ทำก็ได้อะ ใช้มีดก็พอเหรอได้อันนี้นะ อ่ะ หยิบเนื้อวากิวขึ้นมาโอเค ระหว่างรอให้สุกผมจะบรรเลงเพลงให้ฟังนะเชฟกีตาร์ ใครเป็นมาหาเสียงแถวบ้านวะเนี่ย โอเคเชฟ เนื้อน่าจะสุกพอดีแล้ว
เอาไปเททิ้ง
เททิ้งเหรอเททิ้ง เชฟครับเนื้อที่สั่งได้แล้วครับแต่ว่าเนื้อมนุษย์มันไม่ผิดกฎหมายเลยเชฟ
อย่ามาดัดจริต อาหารก็คืออาหาร
ว่าอะไรนะ ลงไปเลยโอเคครับก็วันนี้ก็มาเล่น The Forest กันบ้างนิดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ The Forest สิ Son of the Forest The Forest นั่นมันภาคแรกมาเล่นให้หายคิดถึงครับไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยเคลวินแล้วก็ยังเหมือนเดิม <laughs> วันนี้เคลวินเรารับบทเป็นเชฟพอลนะครับพอดีกำลังมีกระแสเลยช่วงนี้และเกมนี้มันก็เป็นเกมกินกินอะไรอยู่แล้วก็เลยลองทำดูเพราะว่ามีหลายคนก็บอกว่าอยากให้ผมลองทำแบบคอนเทนต์อะไรดูนะเนี่ยคอนเทนต์ <laughs> ใช่ไหมเชฟพอ ท่าเยอะจริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันเลยส่วน virginia อยู่ที่ไหนเหรอ virginia อยู่ในน้ำครับติดบั๊กอยู่ <laughs> โอเคบายจ้า